ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพธิ์นะครับ องค์นี้นั้นก็ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้า เจตนาในการสร้างนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีปลุกเสกนั้นปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับถึงสามวันสามคืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดไซขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก แล้วก็ยังมีเกจิคณาจารย์นะครับ แดนใต้ร่วมปลุกเสกนะครับอีกมากมายคับคั่งเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ ปัจจุบันนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีนะครับ ถูกบรรจุนะครับ อยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมไปแล้วนะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ รุ่นสองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ อนาคตนะครับยัง ราคาเนี่ยยังสามารถ ขยับนะครับ ไปได้อีกนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่ดีนะครับ เจตนาการสร้างดี พิธีใหญ่นะครับเนื้อหามวลสารองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะ ผสมเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ มีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสก ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนำมาหลอมรวมเป็นพระรุ่นนี้ก็ ถือว่าสุดยอดมวลสารนะครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับ บล็อกปีกกว้างนะครับผม พิมพ์ใหญ่ A บล็อกปีกกว้าง เนี่ยโคกโพเนี่ยผมก็ได้ทำการเลี่ยมทองไว้หลายองค์นะครับ เพราะว่าหนึ่งชื่นชอบส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ อนาคตเนี่ยมองนะครับว่า เอ่อ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าสดใสแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ชัดเจนนะครับ มีหลักฐานการสร้างนะครับ ทุกอย่างครบนะครับ พิมพ์ใหญ่ A บล็อกปีกกว้าง ด้านหลังนะครับ ก็มีการตอกโค้ดนะครับ สี่ตัว หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ยี่สิบแปด ธันวา สามเก้า แล้วก็ เถาะมหาพรหมนั้นจะตอกอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีหลุมเล็กๆที่สองนาฬิกานะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลก สี่ห้า เส้นตรงนี้นะครับ แล้วบิดมาเนี่ยเราจะเจอสองเส้นเอียงตรงนี้นะครับ โค้ดเนี่ยยี่สิบแปดเนี่ยเทคนิคที่ผมใช้ดูเนี่ย ถ้าหางแหลมๆเนี่ยนะครับสะบัดขึ้นเนี่ย นะครับ ผมไม่เล่นนะครับ ถ้าหางทู่ๆแบบนี้ผมเล่นนะครับ แต่ว่า คือไอ้เก๊หางแหลมเนี่ยมันจะเป็นเก๊ดูง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตัวเก๊หางทู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องแม่นพอสมควรนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ นี่เห็นเขียวๆอย่างนี้หน่อยหนึ่งเป็นจ้ำๆเนี่ย อันนี้เนี่ยพระองค์นี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เป็นลายเขียวๆเนี่ยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยค่อนข้างมีเหล็กน้ำพี ผสมอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ พิมพ์ใหญ่นั้นจะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้ทุกองค์นะครับ เนี่ยเนื้ออมเขียวๆนะครับ เป็นนวโลหะนะครับ โลหะเก้าชนิด หล่อหลอมรวมกันนะครับ พระเป็นพระหล่อนะครับ ไม่ใช่พระปั๊ม ปากเป็นกระจับเลยนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ ตรงหน้าผากแล้วก็เนื้อเกินตรงคิ้วเนี่ยนิดนึงนะครับ บัวเต็มทุกเม็ดนะครับ หัวเข่า เนี่ยเขียวๆจ้ำๆนี่คือเหล็กน้ำพีนะครับ ผมไม่ได้มโนนะครับ คือหลักฐานการสร้างของชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ ว่ามีเหล็กน้ำพีผสมนะครับ พระหล่อก็จะคลาสสิกนะครับ ผิวจีวรสังคติ มาที่ด้านหลังนะครับ โค้ด หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า เถาะมหาพรหม ก็สวยใช้ได้อีกหนึ่งองค์นะครับบล็อกปีกกว้างองค์นี้นะครับ แล้วก็นะครับเป็นพระหล่อนะครับ เราจะเห็นรอย ตัดช่อนะครับเมื่อตัดช่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะแต่งด้วยหินเจียนะครับองค์นี้เนี่ยเราจะเห็นว่า แต่งด้วยหินเจียนะครับไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมแต่งพอสวยงาม บางองค์เนี่ยเขาก็จะแต่งลึกนะครับ เป็นเส้นๆตรงนี้ก็จะไม่มีเห็นเลยนะครับ ถ้ากดลงไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับตรงหินเจีย องค์นี้ก็นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับพร้อมกล่องเดิม เนี่ยเช่าไปแล้วก็เลี่ยมแขวนใช้นะครับผมว่าเป็นพระที่ดีนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับพระรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับแขวนไว้คุ้มครองนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับแล้วก็เราแขวนพระเราก็ไม่ทำชั่วนะครับทำแต่ความดีเป็นสิ่งเตือนใจนะครับแล้วเราก็นับถือด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นพระนิรันตรายนะครับแขวนแล้วมีความเชื่อว่าไม่ตายโหงนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ